ชีวิตที่เคลื่อนไปด้วยวัตถุประสงค์ วันที่ 17 เพื่อจะเป็นส่วนหนึ่ง บัดนี้ท่านเป็นพลเมืองเดียวกับประชากรของพระเจ้า เป็นคนในครอบครัวของพระเจ้า เอเฟซัสบทที่ 2 ข้อ 19 ครอบครัวของพระเจ้าคือคริสตจักรของพระเจ้าผู้ทรงพระชนม์อยู่ อันเป็นเสาหลักและรากฐานแห่งความจริง 1 ทิโมธีบทที่ 3 ข้อ 15 คุณได้รับการทรงเรียกให้เป็นส่วนหนึ่ง ไม่ใช่เพียงแต่เชื่อ แม้แต่ในสภาพแวดล้อมที่สมบูรณ์แบบ ปราศจากบาปของสวนเอเดน พระเจ้าก็ยังตรัสว่าไม่ควรที่ชายผู้นี้จะอยู่คนเดียว ปฐมกาลบทที่ 2 ข้อ 18 เราถูกสร้างมาสำหรับชุมชน หล่อหลอมสำหรับสามัคคีธรรม และปั้นไว้สำหรับครอบครัว และไม่มีใครในพวกเราสามารถทำให้พระประสงค์ของพระเจ้าสำเร็จได้ด้วยตัวเอง พระคัมภีร์ไม่เคยรู้จักธรรมิกชนสันโดษ หรือฤาษีฝ่ายวิญญาณที่ปลีกตัวจากผู้เชื่อคนอื่นๆ และตัดขาดจากสามัคคีธรรม พระคัมภีร์กล่าวว่าเราถูกนำมารวมกัน ต่อกันด้วยกัน ก่อขึ้นด้วยกัน เป็นอวัยวะของกัน เป็นทายาทร่วมกัน ประสานกัน และยึดไว้ด้วยกัน และจะถูกรับขึ้นไปด้วยกัน 1 โครินธ์บทที่ 12 ข้อ 12 เอเฟซัสบทที่ 2 ข้อ 21 ถึง 22 บทที่ 3 ข้อ 6 บทที่ 4 ข้อ 16 โคโลสีบทที่ 2 ข้อ 19 1 เทสะโลนิกาบทที่ 4 ข้อ 17 คุณไม่ได้อยู่แบบเอกเทศอีกต่อไป แม้ว่าความสัมพันธ์ของคุณกับพระคริสต์จะเป็นเรื่องส่วนตัว แต่พระเจ้าไม่ประสงค์ให้มันเป็นเรื่องตัวใครตัวมัน ในครอบครัวของพระเจ้า คุณได้รับการผูกสัมพันธ์กับพี่น้องผู้เชื่อทุกคน และเราจะเป็นของกันและกันไปชั่วนิรันดร์ พระคัมภีร์กล่าวว่า พวกเราผู้เป็นหลายคนยังเป็นกายอันเดียวในพระคริสต์และเป็นอวัยวะแก่กันและกัน โรมบทที่ 12 ข้อ 5 การติดตามพระคริสต์นั้นไม่ใช่แค่การเชื่อ แต่ยังรวมไปถึงการเป็นส่วนหนึ่ง เราเป็นอวัยวะแห่งพระกายของพระองค์ คือคริสตจักร C.S. หลุยส์ให้ข้อสังเกตว่า คำว่าสมาชิกภาพมีจุดเริ่มต้นมาจากคริสเตียน แต่โลกได้ทำให้ความหมายดั้งเดิมสูญหายไป ร้านค้าลดราคาให้สมาชิก และผู้โฆษณาใช้ชื่อสมาชิกเป็นรายนามสำหรับส่งไปรษณีย์ และในคริสตจักร สมาชิกก็มักจะถูกลดบทบาทลง เหลือแค่ การเพิ่มชื่อของคุณเข้าไปในทะเบียน โดยไม่มีข้อเรียกร้องหรือความคาดหวังอะไร สำหรับเปาโล การเป็นสมาชิกของคริสตจักร หมายถึงการเป็นอวัยวะสำคัญของร่างกายที่มีชีวิต เป็นส่วนที่ขาดไม่ได้ ซึ่งเชื่อมต่อกันอยู่ในพระกายของพระคริสต์ โรมบทที่ 12 ข้อ 4 ถึงข้อ 5 1 โครินธ์บทที่ 6 ข้อ 5 บทที่ 12 ข้อ 12 ถึง 27 เราจำเป็นต้องรื้อฟื้นและถือปฏิบัติตามความหมายของพระคัมภีร์ในเรื่องสมาชิกภาพนี้ คริสตจักรคือร่างกายไม่ใช่อาคาร เป็นสิ่งมีชีวิตไม่ใช่องค์กร เพื่อให้อวัยวะในร่างกายของคุณสามารถบรรลุวัตถุประสงค์ อวัยวะเหล่านี้ต้องเชื่อมต่อเข้าด้วยกันกับร่างกายคุณ เช่นเดียวกับคุณที่เป็นหนึ่งในพระกายของพระคริสต์ คุณถูกสร้างมาเพื่อบทบาทเฉพาะตัว แต่คุณจะพลาดวัตถุประสงค์ประการที่สองนี้ ถ้าคุณไม่เข้าผูกพันกับคริสตจักรท้องถิ่นที่มีชีวิต คุณจะพบบทบาทในชีวิตของคุณผ่านทางความสัมพันธ์ ไม่ใช่เมื่อแยกจากกัน ร่างกายที่เรากำลังพูดถึงนี้คือพระกายของพระคริสต์ ซึ่งประกอบด้วยผู้ที่ได้รับการเลือกสรร พวกเราแต่ละคนพบความหมายและหน้าที่ของตน ในฐานะส่วนหนึ่งในพระกายของพระองค์ แต่เช่นเดียวกับนิ้วมือหรือนิ้วเท้าที่ถูกตัดออก เราคงทำอะไรได้ไม่มาก โรมบทที่ 12 ข้อ 4 ถึงข้อ 5 ถ้าอวัยวะหนึ่งถูกตัดออกไปจากร่างกาย มันก็จะเหี่ยวแห้งและตายไป มันไม่สามารถอยู่ด้วยตัวเอง และคุณก็เหมือนกัน ชีวิตฝ่ายวิญญาณของคุณจะเหี่ยวแห้งและตายไปในที่สุด เอเฟซัสบทที่ 4 ข้อ 6 เมื่อคุณไม่ผูกพัน หรือถูกตัดขาดจากสายเลือด หล่อเลี้ยงชีวิตของคริสตจักรท้องถิ่น นี่คือเหตุผลที่อาการแรกของความถดถอยฝ่ายวิญญาณมักจะปรากฏเป็นการมานมัสการและร่วมประชุมคริสเตียนรูปแบบอื่นอย่างไม่สม่ำเสมอ เมื่อไรที่เราไม่สนใจการสามัคคีธรรม สิ่งอื่นทั้งหมดก็เริ่มตกต่ำด้วย สมาชิกภาพในครอบครัวของพระเจ้านั้น หาใช่สิ่งที่ไม่มีผลต่อเนื่อง หรือสิ่งที่ไม่ต้องใส่ใจ คริสตจักร คือแผนการของพระเจ้าสำหรับโลกนี้ พระเยซูตรัสว่าเราจะสร้างคริสตจักรของเราไว้ และพลังแห่งความตายจะมีชัยต่อคริสตจักรไม่ได้ มัทธิวบทที่ 16 ข้อ 18 คริสตจักรจะไม่มีวันถูกทำลาย และจะอยู่ดำรงชั่วนิรันดร์ จะอยู่นานกว่าจักรวาลนี้ และบทบาทของคุณเช่นกัน คนที่พูดว่า ผมไม่ต้องการคริสตจักรนั้น ถ้าไม่ยโสก็ต้องเป็นคนเขลา คริสตจักรสำคัญมาก ถึงขนาดที่พระเยซูได้สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อคริสตจักร พระคริสต์ทรงรักคริสตจักรและทรงประทานพระองค์เองเพื่อคริสตจักร เอเฟซัสบทที่ 5 ข้อ 25 พระคัมภีร์เรียกคริสตจักรว่าเจ้าสาวของพระคริสต์และพระกายของพระคริสต์ 2 โครินธ์บทที่ 11 ข้อ 2 เอเฟซัสบทที่ 5 ข้อ 27 วิวรณ์บทที่ 17 วิวรณ์บทที่ 19 ข้อ 7 ผมนึกไม่ออกว่าตนเองจะสามารถพูดกับพระคริสต์ว่า ข้าพระองค์รักพระองค์ แต่ข้าพระองค์ไม่ชอบภรรยาของพระองค์ได้อย่างไรหรือ ข้าพระองค์ยอมรับพระองค์ แต่ไม่ยอมรับพระกายของพระองค์ แต่เราก็ทำแบบนี้เมื่อเพิกเฉย ดูหมิ่น หรือบ่นว่าคริสตจักร ตรงกันข้าม พระเจ้าบัญชาให้เรารักคริสตจักรมากเท่าที่พระคริสต์ทรงรัก พระคัมภีร์กล่าวว่าจงรักครอบครัวฝ่ายวิญญาณของท่าน 1 เปโตรบทที่ 2 ข้อ 17 น่าเศร้าใจที่คริสเตียนหลายคนใช้งานคริสตจักรแต่ไม่รักคริสตจักร สามัคคีธรรมในท้องถิ่นของคุณ เกือบจะทุกครั้ง คำว่าคริสตจักรในพระคัมภีร์หมายถึงที่ประชุมท้องถิ่น ซึ่งปรากฏต่อสายตาโดยมีข้อยกเว้นสำคัญเพียงไม่กี่แห่ง ที่คำนี้หมายถึงผู้เชื่อทุกคนตลอดประวัติศาสตร์ พระคัมภีร์ใหม่ถือว่าคริสเตียนในคริสตจักรท้องถิ่นล้วนเป็นสมาชิกคริสเตียน พวกเดียวที่ไม่ใช่สมาชิกในการสามัคคีธรรมท้องถิ่น ก็คือผู้ที่ถูกคริสตจักรลงวินัยและถูกตัดออกจากการสามัคคีธรรม เพราะเหตุความบาปร้ายแรงที่กระทำต่อส่วนรวม 1 โครินธ์บทที่ 5 ข้อ 11 ถึง 13 กาลาเทียบทที่ 6 ข้อ 1 ถึงข้อ 5 พระคัมภีร์กล่าวว่าคริสเตียนที่ไม่มีคริสตจักรก็เหมือนอวัยวะที่ไม่มีร่างกาย แกะหลงฝูง หรือเด็กที่ไม่มีครอบครัว ซึ่งเป็นสภาพผิดธรรมชาติ พระคัมภีร์กล่าวว่าท่านเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของพระเจ้า ร่วมกับคริสเตียนอื่นทุกคน เอเฟซัสบทที่ 2 ข้อ 19 วัฒนธรรมปัจเจกนิยมของทุกวันนี้ที่สอนให้คนไม่ขึ้นอยู่กับใคร ได้สร้างลูกกำพร้าฝ่ายวิญญาณเป็นจำนวนมาก คือคริสเตียนกระต่ายที่กระโดดจากคริสตจักรหนึ่งไปสู่อีกคริสตจักรหนึ่งโดยไม่รู้จักตัวตนของตนเอง ไม่มีความรับผิดชอบต่อใคร หรืออุทิศตัวให้ใคร หลายคนเชื่อว่าเขาเป็นคริสเตียนที่ดีได้โดยไม่ต้องร่วมคริสตจักรท้องถิ่น แต่พระเจ้าคงไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง เพราะพระคัมภีร์ให้เหตุผลที่มีน้ำหนักหลายข้อที่เราควรอุทิศตัวและทุ่มเทในการสามัคคีธรรมท้องถิ่น ทำไมคุณจึงต้องการครอบครัวคริสตจักร ครอบครัวคริสตจักรบ่งบอกว่าคุณคือผู้เชื่อแท้ ผมไม่สามารถอ้างตนว่ากำลังติดตามพระคริสต์ได้ ถ้าผมไม่อุทิศตัวให้กลุ่มสาวกใดกลุ่มหนึ่งอย่างเจาะจง พระเยซูตรัสว่าความรักที่ท่านมีต่อกันและกันจะพิสูจน์ให้โลกรู้ว่าท่านเป็นสาวกของเรา ยอห์นบทที่ 13 ข้อ 35 เมื่อเรามารวมกันด้วยความรักในฐานะครอบครัวคริสตจักร โดยมีภูมิหลัง เชื้อชาติ และฐานะทางสังคมที่ต่างกัน ก็จะเป็นคำพยานที่มีพลังต่อโลก กาลาเทียบทที่ 3 ข้อ 28 ยอห์นบทที่ 17 ข้อ 21 ตัวคุณโดยลำพังไม่ใช่พระกายของพระคริสต์ คุณต้องการคนอื่นเพื่อแสดงออกว่าคุณเป็นส่วนหนึ่งในพระกายนั้น เราเป็นพระกายของพระองค์เมื่อเราอยู่ร่วมกัน 1 โครินธ์บทที่ 12 ข้อ 27 ไม่ใช่เมื่อเราแยกจากกัน ครอบครัวคริสตจักรพาคุณออกจากการปลีกตัวในลักษณะที่เห็นแก่ตัว คริสตจักรท้องถิ่นคือห้องเรียนแห่งการเรียนรู้ที่จะอยู่อย่างปรองดองกันในครอบครัวของพระเจ้า มันเป็นห้องทดลองเพื่อฝึกฝนความรักที่เห็นอกเห็นใจกัน ไม่เห็นแก่ตัวในฐานะสมาชิกที่มีส่วนร่วม คุณเรียนรู้ที่จะสนใจคนอื่น และร่วมประสบการณ์กับคนอื่น ถ้าอวัยวะอันหนึ่งเจ็บ อวัยวะทั้งหมดก็พลอยเจ็บด้วย ถ้าอวัยวะอันหนึ่งได้รับเกียรติ อวัยวะทั้งหมดก็พลอยชื่นชมยินดีด้วย 1 โครินธ์บทที่ 12 ข้อ 26 เราเรียนรู้จักสามัคคีธรรมที่แท้จริง และมีประสบการณ์กับความจริงในพระคัมภีร์ใหม่ เรื่องความผูกพันและพึ่งพาซึ่งกันและกัน ก็ด้วยการพบปะกับผู้เชื่อธรรมดาธรรมดาและไม่สมบูรณ์เท่านั้น เอเฟซัสบทที่ 4 ข้อ 16 โรมบทที่ 12 ข้อ 4 ถึงข้อ 5 โคโลสีบทที่ 2 ข้อ 19 1 โครินธ์บทที่ 12 ข้อ 5 สามัคคีธรรมตามแบบพระคัมภีร์คือการที่เราอุทิศตัวต่อกันและกันเหมือนกับที่เราอุทิศตัวต่อพระเยซูคริสต์ พระเจ้าทรงคาดหวังว่าเราจะให้ชีวิตของเราเพื่อกันและกัน คริสเตียนหลายคนที่รู้จักยอห์นบทที่ 3 ข้อ 16 กับไม่รู้จัก 1 ยอห์นบทที่ 3 ข้อ 16 ชี้ว่าพระคริสต์ได้ทรงยอมสละพระชนของพระองค์เพื่อเราทั้งหลาย และเราทั้งหลายก็ควรจะสละชีวิตของเราเพื่อพี่น้อง 1 ยอห์นบทที่ 3 ข้อ 16 นี่คือลักษณะของความรักที่เสียสละ ซึ่งพระเจ้าทรงคาดหวังให้คุณแสดงออกต่อผู้เชื่อคนอื่น ความเต็มใจที่จะรักพวกเขาแบบเดียวกับที่พระเยซูทรงรักคุณ ครอบครัวคริสตจักรช่วยคุณพัฒนากล้ามเนื้อฝ่ายวิญญาณ คุณจะไม่มีวันโตเป็นผู้ใหญ่ โดยการมาแค่มาร่วมนมัสการและเป็นเพียงผู้ชมเฉยๆ การมีส่วนร่วมในคริสตจักรท้องถิ่นอย่างเต็มที่เท่านั้นที่จะสร้างพลังฝ่ายวิญญาณ พระคัมภีร์กล่าวว่า เมื่อแต่ละส่วนทำหน้าที่พิเศษของตนก็จะช่วยให้ส่วนอื่นเติบโตและเต็มไปด้วยความรัก เอเฟซัสบทที่ 4 ข้อ 16 พระคัมภีร์ใหม่ใช้วลีซึ่งกันและกันหรือต่อกันมากกว่า 50 ครั้ง เราได้รับคำสั่งให้รักกันและกัน อธิษฐานเผื่อกันและกัน หนุนใจกันและกัน ตักเตือนกันและกัน ให้เกียรติกันและกัน อดทนต่อกันและกัน ยกโทษให้กันและกัน ยอมฟังกันและกัน อุทิศตัวให้กันและกัน และงานอื่นๆที่ทำต่อกันอีกมากมาย นี่คือสมาชิกภาพตามแบบพระคัมภีร์ สิ่งเหล่านี้คือความรับผิดชอบในครอบครัวของคุณ ซึ่งพระเจ้าทรงคาดหวังให้คุณกระทำผ่านทางคริสตจักรท้องถิ่น แล้วคุณกำลังทำสิ่งเหล่านี้ร่วมกับใคร มันอาจจะดูเหมือนง่ายที่จะเป็นคนบริสุทธิ์เมื่อไม่มีคนอื่นคอยขัดขวางสิ่งที่คุณต้องการ แต่นั่นเป็นความบริสุทธิ์ที่จอมปลอม และไม่ได้ผ่านการทดสอบ การปลีกตัวทำให้เกิดการหลอกลวง มันง่ายที่จะหลอกตัวเองให้คิดว่าเราเป็นผู้ใหญ่ในเมื่อไม่มีใครมาทดสอบเรา ความเป็นผู้ใหญ่แท้จะแสดงออกในความสัมพันธ์ เราต้องการมากกว่าพระคัมภีร์ที่จะทำให้เราเติบโต เราต้องการผู้เชื่อคนอื่น เราเติบโตเร็วขึ้นและแข็งแรงขึ้นโดยการเรียนรู้จากกันและกันและรับผิดชอบต่อกัน เมื่อคนอื่นเล่าสิ่งที่พระเจ้าทรงสอนพวกเขา ผมก็เรียนรู้และเติบโตด้วย พระกายของพระคริสต์ต้องการฉัน พระเจ้าทรงมีบทบาทพิเศษสำหรับคุณในครอบครัวของพระองค์ สิ่งนี้เรียกว่าพันธกิจของคุณ และพระเจ้าได้ประทานของประทานแก่คุณเพื่อภารกิจนี้ ของประทานฝ่ายวิญญาณนั้น พระเจ้าประทานแต่ละคนเพื่อเป็นเครื่องมือในการช่วยเหลือคริสตจักร 1 โครินธ์บทที่ 12 ข้อ 7 คริสตจักรท้องถิ่นของคุณคือที่ที่ซึ่งพระเจ้าทรงกำหนดไว้เพื่อคุณจะค้นพบ พัฒนาและใช้ของประทาน คุณอาจจะมีงานรับใช้ที่กว้างกว่านั้น แต่นั่นคือส่วนที่เพิ่มเติมจากการรับใช้ในคริสตจักรท้องถิ่น พระเยซูไม่ได้สัญญาว่าจะสร้างพันธกิจของคุณ แต่พระองค์ทรงสัญญาว่าจะสร้างคริสตจักรของพระองค์ คุณจะได้ร่วมทำภารกิจของพระคริสต์ในโลกนี้ เมื่อพระเยซูทรงอยู่ในโลกนี้ พระเจ้าทรงทำงานผ่านร่างกายของพระคริสต์ เวลานี้พระองค์ทรงใช้พระกายฝ่ายวิญญาณของพระองค์ คริสตจักรคือเครื่องมือของพระเจ้าบนโลกนี้ เราไม่ได้เป็นแบบอย่างความรักของพระเจ้าโดยการรักกันและกันเท่านั้น แต่เราต้องนำความรักนี้ไปยังคนอื่นๆในโลกด้วย นี่เป็นสิทธิพิเศษอันน่าทึ่ง ซึ่งเราได้รับร่วมกันในฐานะอวัยวะในพระกายของพระคริสต์ เราเป็นมือของพระองค์ เท้าของพระองค์ ดวงตาของพระองค์ และหัวใจของพระองค์ พระองค์ทรงทำงานผ่านเราในโลกนี้ เราแต่ละคนมีงานที่ต้องทำประโยชน์ เปาโลบอกเราว่า พระองค์ทรงสร้างเราแต่ละคนโดยพระเยซูคริสต์ เพื่อให้ร่วมทำงานกับพระองค์ คือการดีที่พระองค์ทรงเตรียมให้เราทำ เป็นงานที่เราควรจะต้องทำ เอเฟซัสบทที่ 2 ข้อ 10 ครอบครัวคริสตจักรจะช่วยป้องกันคุณไม่ให้หลงหาย ไม่มีใครในพวกเราที่มีภูมิคุ้มกันการทดลองคุณและผมสามารถทำบาปทุกอย่างได้ ถ้าอยู่ในสถานการณ์ที่เหมาะสม 1 โครินธ์บทที่ 10 ข้อ 12 เยเรมีย์บทที่ 7 ข้อ 9 1 ทิโมธีบทที่ 1 ข้อ 19 พระเจ้าทรงทราบเรื่องนี้ ดังนั้นพระองค์จึงทรงมอบหมายหน้าที่ให้เราแต่ละคนรับผิดชอบดูแลกันและกันให้อยู่ในทางของพระเจ้า พระคัมภีร์กล่าวว่าท่านจงเตือนสติกันและกันทุกวันตลอดเวลาที่เรียกว่าวันนี้ เพื่อว่าจะไม่มีผู้ใดในพวกท่านมีใจแข็งกระด้างไปเพราะเล่ห์กลของบาป ฮีบรูบทที่ 3 ข้อ 13 คำว่าอย่ามายุ่งกับฉันไม่ใช่คำพูดของคริสเตียน เราได้รับการทรงเรียกและได้รับพระบัญชาให้มีส่วนในชีวิตของกันและกัน ถ้าคุณรู้ว่าใครสักคนกำลังจิตวิญญาณสั่นคลอนในเวลานี้ คุณก็ต้องรับผิดชอบที่จะไปตามหาและนำเขากลับมาสู่การสามัคคีธรรม ยากอบบอกเราว่าถ้าท่านรู้จักใครที่หลงไปจากความจริงของพระเจ้า อย่าเพิกเฉย จงไปตามหาพวกเขา นำพวกเขากลับมา ยากอบบทที่ 5 ข้อ 19 ประโยชน์เกี่ยวเนื่องของคริสตจักรท้องถิ่น คือคริสตจักรจะให้การปกป้องฝ่ายวิญญาณ โดยผู้นำที่อยู่ในทางของพระเจ้า พระเจ้าประทานความรับผิดชอบแก่ผู้นำที่เป็นผู้เลี้ยงแกะให้เฝ้าระวัง ป้องกัน พิทักษ์ และดูแลสวัสดิภาพฝ่ายวิญญาณของฝูงแกะของเขา กิจการบทที่ 20 ข้อ 28 ถึง 29 1 เปโตรบทที่ 5 ข้อ 1 ถึงข้อ 4 ฮีบรูบทที่ 13 ข้อ 7 และข้อ 17 พระคัมภีร์บอกเราว่างานของพวกเขาคือดูแลจิตวิญญาณของท่าน และพวกเขารู้ว่าพวกเขาต้องรายงานต่อพระเจ้า ฮีบรูบทที่ 13 ข้อ 17 ซาตานชอบคริสเตียนที่แยกตัวตัดขาดจากชีวิตในพระกาย ปลีกตัวจากครอบครัวของพระเจ้า และไม่รับผิดชอบรายงานต่อผู้นำฝ่ายวิญญาณ เพราะมันรู้ว่าพวกเขาป้องกันตัวไม่ได้ และไม่มีกำลังต้านทานเล่ห์กลของมัน ทั้งหมดล้วนแต่อยู่ในคริสตจักร ในหนังสือคริสตจักรที่เคลื่อนไปด้วยวัตถุประสงค์ที่ผมเขียน ผมอธิบายว่าการเป็นส่วนหนึ่งของคริสตจักรที่มีสุขภาพดีนั้นเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งต่อการดำเนินชีวิตที่สุขภาพแข็งแรง ผมหวังว่าคุณจะอ่านหนังสือเล่มนี้ด้วย เพราะมันจะช่วยคุณเข้าใจว่าพระเจ้าได้ทรงกำหนดคริสตจักรของพระองค์ไว้เป็นพิเศษ เพื่อช่วยให้คุณทำวัตถุประสงค์ทั้ง 5 ประการที่พระองค์กำหนดไว้สำหรับชีวิตคุณสำเร็จ พระองค์ทรงสร้างคริสตจักรเพื่อสนองความจำเป็นที่ลึกที่สุดทั้ง 5 ประการของคุณ คือวัตถุประสงค์ที่จะอยู่เพื่อคน ที่จะอยู่ด้วยหลักการที่ใช้ดำเนินชีวิต งานที่จะทำ และพลังที่จะใช้ดำเนินชีวิต ไม่มีที่อื่นในโลกที่คุณสามารถรับประโยชน์ทั้ง 5 ประการในที่แห่งเดียว พระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับคริสตจักรของพระองค์นั้น ก็เหมือนกับวัตถุประสงค์ 5 ประการของพระองค์สำหรับคุณ การนมัสการช่วยให้คุณจดจ่อที่พระเจ้า การสามัคคีธรรมช่วยคุณเมื่อต้องเผชิญกับปัญหาชีวิต การสร้างสาวกช่วยปกป้องความเชื่อของคุณ การรับใช้ช่วยให้คุณค้นพบความสามารถของคุณ การประกาศทำให้ภารกิจของคุณสำเร็จ ไม่มีสิ่งอื่นใดในโลกอีกแล้วที่เหมือนคริสตจักร ทางเลือกของคุณ เมื่อเด็กเกิดมา เขาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวสากลของมนุษยชาติโดยอัตโนมัติ แต่เด็กคนนั้นก็ยังต้องเป็นสมาชิกของครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งโดยเฉพาะ เพื่อจะได้รับการเลี้ยงดูและเอาใจใส่ดูแล และเติบโตขึ้นอย่างมีสุขภาพดีและแข็งแรง เช่นเดียวกันในฝ่ายวิญญาณ เมื่อคุณบังเกิดใหม่ คุณก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวสากลของพระเจ้าทันที แต่คุณยังจำเป็นต้องเป็นสมาชิกในครอบครัวระดับท้องถิ่นของพระเจ้าด้วย ข้อแตกต่างระหว่างการมาคริสตจักรกับการเป็นสมาชิกคริสตจักร คือการอุทิศตัว ผู้มาร่วมประชุมเป็นผู้ดูจากข้างสนาม แต่สมาชิกมีส่วนร่วมในงานรับใช้ ผู้ร่วมประชุมเป็นผู้บริโภค สมาชิกเป็นผู้ให้ ผู้ร่วมประชุมต้องการผลประโยชน์ของคริสตจักรโดยไม่ร่วมรับผิดชอบ ดังนั้นพวกเขาจึงเปรียบเสมือนชายหญิงที่ต้องการอยู่ด้วยกันโดยไม่อุทิศตัวให้แก่ชีวิตสมรส ทำไมการเข้าร่วมในครอบครัวคริสตจักรท้องถิ่นจึงเป็นสิ่งสำคัญ ก็เพราะมันเป็นการพิสูจน์ว่าคุณได้อุทิศตัวต่อพี่น้องฝ่ายวิญญาณในทางปฏิบัติ ไม่ใช่แต่ในทางทฤษฎี พระเจ้าต้องการให้คุณรักผู้คนจริงๆ ไม่ใช่ผู้คนในอุดมคติ คุณสามารถใช้เวลาตลอดชีวิตหาคริสตจักรที่สมบูรณ์แบบ แต่คุณจะไม่มีวันพบ คุณได้รับการทรงเรียกให้รักคนบาปที่ไม่สมบูรณ์แบบ เช่นเดียวกับที่พระเจ้าทรงทำ ในพระธรรมกิจการ คริสตจักรในกรุงเยรูซาเล็ม อุทิศตัวต่อกันและกันในเรื่องที่เจาะจงมาก พวกเขาอุทิศตัวต่อการสามัคคีธรรม พระคัมภีร์กล่าวว่า เขาทั้งหลายอุทิศตัวเพื่อฟังคำสอนของบรรดาอัครทูตและร่วมสามัคคีธรรม รวมทั้งหักขนมปังและอธิษฐาน กิจการบทที่ 2 ข้อ 42 พระเจ้าก็ทรงคาดหวังว่าคุณจะอุทิศตัวต่อสิ่งเดียวกันนี้ด้วย ชีวิตคริสเตียนไม่ใช่แค่การอุทิศตัวต่อพระคริสต์ แต่มันรวมถึงการอุทิศตัวต่อคริสเตียนอื่นๆ คริสเตียนในแคว้นมาซิโดเนียเข้าใจสิ่งนี้ดี เปาโลกล่าวว่า พวกเขาได้ถวายตัวเขาเองแด่พระผู้เป็นเจ้าก่อน แล้วได้มอบตัวให้เราตามพระทัยพระเจ้า 2 โครินธ์บทที่ 8 ข้อ 5 การเข้าร่วมเป็นสมาชิกคริสตจักรท้องถิ่น คือขั้นตอนตามธรรมชาติต่อจากการที่คุณได้เป็นบุตรของพระเจ้า คุณเป็นคริสเตียนโดยการอุทิศตัวถวายแด่พระคริสต์ แต่คุณเป็นสมาชิกคริสตจักรโดยการอุทิศถวายตัวต่อกลุ่มผู้เชื่อที่เจาะจง การตัดสินใจแรกนำไปสู่ความรอด การตัดสินใจที่สองนำสู่การสามัคคีธรรม วันที่ 17 คิดถึงวัตถุประสงค์ของฉัน ประเด็นสำหรับการใคร่ครวญ ฉันได้รับการทรงเรียกให้เป็นส่วนหนึ่ง ไม่ใช่เพียงแต่เชื่อ ข้อพระคัมภีร์สำหรับท่องจำ พวกเราผู้เป็นหลายคนยังเป็นกายอันเดียวในพระคริสต์และเป็นอวัยวะแก่กันและกัน โรมบทที่ 12 ข้อ 5 คำถามสำหรับการพิจารณา ระดับการมีส่วนร่วมในคริสตจักรท้องถิ่นของฉัน บ่งบอกว่าฉันรักและอุทิศตัวต่อครอบครัวของพระเจ้าหรือไม่